คุณคิดว่าสุขภาพคืออะไร การไม่มีโรคหรือแค่ตรวจแล้วค่าตับ ค่าไตอยู่ในเกณฑ์ แต่ในความเป็นจริงสุขภาพที่ดีอาจไม่ได้อยู่ในผลแลบ แต่มาอยู่ที่คุณรู้สึกยังไงในแต่ละวัน คุณรู้ไหมครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคนยุคนี้คืออะไร หลายคนดูเหมือนแข็งแรงแต่ลึกๆแล้วเหนื่อย เพลีย นอนไม่หลับ เบลอ สมองไม่ Focus ไม่มีโรค แต่ก็ไม่มีพลังจะใช้ชีวิต ที่จริงแล้วเราอาจไม่ได้ป่วยทางร่างกาย เราอาจแค่ขาดการเชื่อมโยงกับตัวเอง ขาดการฟังร่างกาย ขาดการฟังใจ เราอาจไม่ได้ขาดวิตามิน แต่ขาดความรู้สึกที่มีความหมาย และนี่คือแนวคิดใหม่ สุขภาพแบบองค์รวมหรือ Holistic Health สุขภาพที่ดีเนี่ยคือสมดุลระหว่างจิตใจ ร่างกายและก็พลังงาน รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกลับมาฟังตัวเอง ฟังว่าตอนนี้ร่างกายต้องการพักไหม ใจเราต้องการอะไร หรือเราใช้ชีวิตเพื่อเป้าหมายของใคร นี่คือจุดเริ่มต้นของพลังฟื้นฟูในตัวคุณ เวิร์กช็อป โค้ชตัวเองเป็น Mind and Body คือพื้นที่ปลุกพลังนี้กลับมา เราออกแบบเวิร์กช็อปนี้เพื่อสิ่งนั้น ไม่ใช่เพื่อบำบัด ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนใคร แต่เพื่อพาคุณกลับมาเจอพลังในตัวเอง ภายใน สอง วันนี้คุณจะได้เรียนรู้การโค้ชตัวเองด้วย GROW model และ NLP การฟังร่างกายผ่านองค์ประกอบธรรมชาติ Earth Water Fire Air คลื่น พี อี เอ็ม เอฟ Gravity และ Mind การวางเป้าหมายใหม่จากภายในไม่ใช่แค่เป้าหมายบนกระดาษ ทุกกิจกรรมถูกออกแบบให้คุณเชื่อมกายใจและเป้าหมายเข้าด้วยกัน เพื่อให้คุณกลับไปใช้ชีวิตด้วยพลังเต็มร้อยอีกครั้ง สุขภาพที่ดีนะไม่ได้แปลว่าไม่มีโรค แต่มันคือการตื่นมาทุกเช้าแล้วรู้สึกอยากใช้ชีวิต แต่คุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะกลับมาเป็นตัวเอง เวิร์กช็อป โค้ชตัวเองเป็น Mind and Body คือพื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ซึ่งจะจัดให้มีขึ้นในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคมนะฮะ ที่แม่น้ำรีสอร์ทจังหวัดนครปฐมนะครับ รับจำนวนจำกัดเพียง สิบห้า ท่านเท่านั้น ดูรายละเอียดการสมัครเข้าร่วมเวิร์กช็อปนะฮะได้ในช่อง description เลยครับ อย่าลืมนะครับ เพราะความสุขความสำเร็จและสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการฟังตัวเอง